เดินมาจากเมื่อตะกี้ก็ประมาณสัก ห้าสิบเมตร ก็จะมีพื้นที่ขายให้ ไร่ละล้านครับ แบ่งเป็นสองล็อก เห็นไหมครับ ไร่ครึ่งครับตอนนี้ ขายสองล้าน อย่างเงี้ยไร่ครึ่งครับ ทะเลก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่ตรงข้างหน้าพอดี ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ไร่ครึ่ง คิดว่าประมาณไร่ครึ่ง สองล้านครับ ติดทะเลครับ ถนนมีถึง ไฟฟ้ามี เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกสักห้าสิบเมตรก็จะเห็นรีสอร์ท โอเคนะครับ ทะเลอยู่นี่ครับ